สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ผมเอง Aom_official นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานรัตนโกสินทร์นะครับ สองร้อย ปีนะครับ เป็นถนนที่น้ำท่วมเนาะ เส้นทางในของเมืองวารินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ตลาดเหมือนเดิมครับ ตรงที่ตลาดนะครับ น้ำท่วมนะครับ อันนี้น้ำยังขึ้นสูงขนาดนั้นเลยเห็นไหมตะไคร่น้ำอ่ะ ก็น่ากลัวนะครับ น้ำมันก็ไหลเชี่ยวมากเลยครับ โคตรแรงครับ ก็ ตอนนี้เวลาสี่เที่ยงคืนแล้วนะครับ มันคือนอนไม่หลับเนาะ ก็ออกมาเที่ยวเล่นนะครับ ดูบรรยากาศของยามคืนของสะพานสองร้อยปีนะครับ มันเงียบเหงามากเลย นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ stream FiveM เนาะ ก็จะเป็นเอทาวนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ stream เนาะ ถึงวันพุธเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันพุธจะมาไหม รอชมกันนะครับ บ๊ายบายครับ